ไพ่ยมทูตบทที่ 48 สับสนจนซับซ้อน แต่เสปากกับกองเง็กเพียได้ยินเสียงฝีเท้านั้นต่างเหลียวมองตามไปทันทีและเห็นคนคุมหน้าผู้หนึ่งเดินเชื่องช้าเข้ามาแต่เสปักงุนงงวูบคนผู้นี้ใช่ศิษย์หวยหมอฉิวอสูรหัตโลหิตที่มีตำแหน่งเป็นก้าจูคุมหน้าชั่ววูบฝ่ายตรงข้ามได้มาถึงเบื้องหน้าแต้เสปักแล้วก้าจูคุมหน้าถามขึ้น ท่านที่นับถือยังจำข้าพเจ้าได้หรือไม่ แต่เสปักแย้มยิ้มตอบข้าพเจ้าไหนเลยลืมได้มิทราบก้าจูมาเพราะข้าพเจ้าหรือไม่ ว่าใช่ก็ได้ว่าไม่ใช่ก็ได้ หมายความอย่างไรขอถามท่านที่นับถือมิทราบโกเนท่านนี้เป็นผู้ใด มุ้ยมุ้ยข้าพเจ้านามกองเง็กเพีย อ้อเป็นกอโกเนียอย่างนั้นวาจาบ่งบอกกันตรงๆคงไม่เป็นไรกาจูมาอย่างพิสดารยิ่งนักวาจาที่ว่ากล่าวก็ไม่อาจอย่างคำนวณแต่ปักต้องร้องโพ่งขึ้นบอกมาตรงๆไม่เป็นไร อย่างนั้นข้าพเจ้าขออุกอาจแล้วกอโกเนียเมื่อหลายวันก่อนท่านเคยไปที่สำนักอึ้งซัวมาใช่หรือไม่เป็นคำถามที่แต้เซปักต้องใจสถานเหลียวมองดูกองเง็กเพียด้วยความคลางแคงสงสัย กองเง็กเพียตอบตรงๆใช่มิทราบก้าจูไฉนถามเยี่ยงนี้ก้าจูขุมหน้าถามอีกอย่างนั้นข้าพเจ้าขอถามท่านอีกเรื่อง คือทีตีหวยไปที่แต้เสปักทำหายแต่เสปักร้องด้วยความตระหนก ท่านจะไหนทราบข้าพเจ้าทำทีตีหวยไปหายไป ข้าพเจ้าพบกับแพะไปเซนองมาดังนั้นข้าพเจ้าพันนึกถึงเรื่องนี้ได้ตอนนั้นข้าพเจ้าบังเอิญไปที่ซัวไผ่เช่นกันอ้อมีเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าต้องการให้โกเนียยืนยัน เชิญบอก ตอนตัวประหลาดหลังคอมทำลายเทียหงตายไปท่านก็อยู่ในบริเวณ แต่ใส่ปากร้องสุดเสียง ว่าอะไรนางอยู่ที่นั่นด้วย มิได้ความหมายของข้าพเจ้าคือหลังจากเกิดเหตุแล้วนางจึงไปที่นั้นหลังจากตัวประหลาดหลังคอมปาทุสลายเจ้าสำนักตายไปนางก็ไปถึงกองเอกเพียพงอิสะ ใช่ตอนข้าพเจ้าไปเจ้าสำนักเทียหงถูกพิษกำเริบปิดชีวิตแล้ว ตอนโกเนียลงจากยอดเขาเราะยิกหงข้าพเจ้าเคยพบโกเนียมาดังนั้นเมื่อแพะไปเซนองบอกเรื่องราวที่ตีห้วยไปหายไปข้าพเจ้าจึงนึกถึงเรื่องนี้มาได้กองเง็กเพียถามบ้าง เป็นเรื่องราวใดกันแน่ ท่านเห็นเจ้าสำนักเทียหงถูกทำร้ายหรือไม่ ไม่เห็น อย่างนั้นตอนท่านออกจากสำนักอึ้งสัว พบเห็นกระไรหรือไม่ พบเห็นกระไร สมมุติเช่นคนผู้หนึ่ง คนผู้หนึ่งกอเง็กเพียสวนคำขมวดคิ้วคุ้นคิดเป็นเนิ่นนานจะได้กล่าวต่อ ข้าพเจ้าเคยพบเห็นคนผู้หนึ่งจริงๆเป็นคนสวมอาภรณ์สีเขียวตอนนั้นขณะข้าพเจ้าจะเข้าไปที่ตึกหลังนางก็ได้ถลันตัวหายลับไป อ้อกาจูขุมหน้ากับแต้เซปักร้องอ้อพร้อมกันกาจูขุมหน้าถามอีกพลังฝีมือของฝ่ายตรงข้ามท่านคำนวณว่าสูงถึงระดับใด มิได้ด้อยกว่าแต้เซปักกอกอหรือข้าพเจ้า อาจบางทียังจะสูงกว่าด้วย ก้าจูขุมหน้าพงยสะแล้วถามอีก กอโกเนียเป็นคนในสำนักกิมสีเหมิง ก้อนนี้ใช่ อย่างนั้นท่านเข้าใจเรื่องภายในสำนักกิมสีเหมิงกระจ่างอย่างยิ่ง พอจะกล่าวเช่นนี้ได้ ในสำนักกิมสีเหมิงโกเนียเคยได้เห็นคนมีพิรุธน่าสงสัยหรือไม่ คนพิรุธน่าสงสัยท่านหมายถึง ไม่ทราบแต่ใส่ปากกอกอท่านเคยเล่าเรื่องสุดยอดฝีมือบูริมหายสาบสูญจากแผ่นดินไป6ท่านหรือไม่ เคยตอนนี้อยู่ในกิมสีเมืองหรือไม่ประการนี้ข้าพเจ้าไม่ทราบท่านคงหมายความสุดยอดฝีมือทั้ง6นั้นถูกกิมสีเมืองฆ่าตัวไปหรือสังหารแล้วฆ่าตัวไปกักขังในกิมสีเมือง คนพิรุธน่าสงสัยกลับไม่มีแต่ทว่า6สุดยอดฝีมือบุริมที่หายสาบสูญไม่อาจถูกฆ่าตัวหรือฆ่าทำร้าย ด้วยเหตุผลใด เนื่องเพราะหลายปีก่อนข้าพเจ้าเคยได้ยินเจ้าสำนักพาดพิงถึงเรื่องรายหนึ่งท่านว่าคิดจะทำลายบูริมของตงงวนจำเป็นต้องฆ่า10คนเสียก่อนหากข้าพเจ้ามีโอกาสออกสู่บุริมเมื่อใดผู้ที่ควรฆ่าก่อนก็เป็น10คนนั้น10คนใด นี่ข้าพเจ้าก็ไม่อาจทราบได้แล้วแต่เสปักร้องโพ่งขึ้น ถูกต้องเป็น10คนจริงๆอาทิเจ๊กงวนไต้ซือแห่งเซียวริมกิมจี้เต้าหยินแห่งบูตึงรวมเป็น10คนพอดี กาจูขุมหน้าร้องขึ้นบ้างถูกต้อง10คนเช่นนี้เป็นว่าการหายสาบสูญของสุดยอดฝีมือบูริมทั้ง6ไม่ใช่การกระทำของกินสีมึงแต่เสปักสอดคำถามขึ้น แล้วเป็นผู้ใดกาจูขุมหน้าหัวเราะแค่นแค่นกล่าว เรื่องราวมีทางเป็นไปได้เพียงหนึ่งเดียวบุคคลเหล่านั้นอาจตายกับมือสิงปีจู้หยิน ว่ากระไดแต่เสปักร้องด้วยความตนกสิงปีจู้หยินที่เป็นสุดยอดอัจฉริยะในยุคนั้นจะประทุษร้ายหมายชีวิตยอดฝีมือทั้ง5ได้โดยจิตนาใดกัน ใช่แล้วเป็นเรื่องไม่อาจเป็นไปได้จริงๆแต่เสปักฉุกคิดแล้วโพ่งขึ้นเป็นไปไม่ได้ ฉะไหนเป็นไปไม่ได้ ซิ่งปีเจ้าหยินประมุขหรือลับ ไม่มีความจำเป็นต้องฆ่าทำร้ายพวกนั้น ใช่แล้วซิ่งปีเจ้าหยินไม่มีความจำเป็นต้องทำร้ายพวกนั้นนอกเสียจากความนี้ยังมีเลสไนอื่นกาจูคุมหน้าฝืนหัวเราะกล่าว ความเป็นจริงของเรื่องราวจะเป็นเช่นไร ย่อมมีวันสืบสาวจนกระจ่างมาได้ แน่นอนข้อคิดสันนิษฐานนี้ออกจะเป็นการหยามล่วงเกินสิ่งปีเจ้าหยินมากไป แต่ก็ไม่ใช่ไร้เหตุผลแต่ปากคุ้นคิดอยู่คู่หนึ่งขายดังจะออกความเห็นกระไรแต่แล้วเม้มปากไว้อีกกาจูคุมหน้าถามขึ้น ไม่ทราบสองท่านอยู่ที่นี้ด้วยเรื่องอันใด แต่ปากปืนยิ้มตอบ รอความตายรอความตายเพราะเหตุใด ข้าพเจ้ากับกอม่วยม่วยถูกฝีมือจี้จุดเฉพาะตัวของคนผู้หนึ่งอีก12ชั่วยามให้หลังจุดเส้นชีพจรในร่างจะแข็งโตจนตายไป เป็นความจริง ข้าพเจ้าไหนเลยจะใช้ความเป็นความตายในชีวิตมาล้อเล่นได้หยุดฝืนหัวเราะอีกราจึงกล่าวต่อ ข้าพเจ้ามีการขอร้องที่อุอาจอยู่ประการมิทราบกล้าจูยินยอมช่วยเหลือหรือไม่โปรดบอก ท่านโปรดบอกต่อแปะไปสินองค์หากข้าพเจ้าทอดซากในป่าร้างจริงโปรดจะบอกข่าวตายข้าพเจ้าให้มารดา เป็นไรท่านคิดจะรอความตายในที่นี้จริงๆ ไม่เช่นนั้นข้าพเจ้ายังสามารถทำอย่างไร ไม่ทราบในแผ่นดินมีผู้ใดสามารถคลายฝีมือสกัดจุดเช่นนี้ เท่าที่กอม่วยๆว่าในแผ่นดินยังมีผู้ใดสามารถขายได้กาจูคุมหน้ากล่าวเสียงหนักๆข้าพเจ้าไม่เชื่อแผ่นดินที่กว้างใหญ่ไพศาลจะหาคนคลายจุดเยี่ยงนี้ไม่ได้เลยสักผู้หนึ่ง มาดว่ามีการเวลาที่กระชั้นชิดเกินไป เราสองมีลมหายใจอยู่ได้เพียง12ชั่วยาม นอกจากมีปรากฏการณ์พิสดารไม่เช่นนั้นไม่มีวิธีอื่นใดทั้งสิ้นจบคำทอดถอนใจยาวด้วยความรันทดกาจูขุมหน้าจึงกล่าว เท่าที่ข้าพเจ้าทราบมาสุดยอดฝีมือทางจุดเส้นชีพจรในแผ่นดินมีอยู่เพียงท่านเดียวเท่านั้นแต่ทว่าคนผู้นั้นก็ได้สาบสูญไปพร้อมกับพวกซือแปะข้าพเจ้า ผู้นั้นเป็นใครหวยติจิ้วหยินประมุขสะโลหิต แต่ใส่ปากใจเต้นทีเร็วเมื่อหวยตีจิ้วหยินเป็นสุดยอดฝีมือในวิชาจุดเส้นชีพจร อย่างนั้นลุยแง่ควงที่ดาท่านไม่แน่ว่าสามารถคลายจุดของตนก็ได้เมื่อได้คิดเยี่ยงนั้นความหวังจะรักษาชีวิตเกิดขึ้นรุนแรงรีบกล่าวด้วยความปิติ ในเมื่อท่านสาบสูญล่องลอยไปแต่ท่านยังมีทายาทอยู่อีกผู้หนึ่ง ไม่แน่ว่านางสามารถคลายจุดนี้ก็ได้ ไปหานางแต่ทว่าจากที่นี้ไปหวยตีต้องกินเวลาถึง1 วันเต็มๆต้าจูพอจะช่วยเหลือหรือไม่ช่วยเหลือเยี่ยงไร พาเราสองไปที่หวยตีข้าพเจ้าจะเป็นคนบอกสถานที่แก่ท่าน ย่อมได้แน่ดังนั้นก้าจูขุมหน้าจึงหนีบแต้ใส่ปักกับกองเง็กเพียไว้ที่สองซอกแขนดีตัวพุ่งกายออกไปจนสุดฝีเท้าอึดใจนั้นวิ่งไประยะทางใดดี ทันใดมีเสียงแค่นหัวเราะแว่วมา แล้วเสียงสตรีนางหนึ่งตวาดขึ้น หยุดไว้เสียงตวาดโดยไม่คาดหมายคู่ขวัญก้าจูขุมหน้ากับแต้ใส่ปักและกองเง็กเพียจนตระหนกอย่างยิ่งรีบหยุดเท้ามองไปเห็นในป่าใหญ่มีสตรีอาภรณ์แดงนางหนึ่งเดินช้าๆออกมาก้าจูขุมหน้ารีบปล่อยคนทั้งสองในซอกแขนลงแต่ใส่ปักร้องขึ้นลุยม่วยม่วยข้าพเจ้ากำลังต้องการไปหาท่านแต่ใส่ปักกล่าวถึงตอนนี้พันชะงักคำไว้เนื่องเพราะเห็นสีหน้าลุยเง็กขวงเหี้ยมอำมหิตจนหน้าหวาดหวั่นแต่ใส่ปักงุนงงทันทีบังเกิดความหวาดกลัวยังบอกไม่ถูกบ้างเห็นใบหน้าลุยเง็กขวงเหี้ยมจนแทบบิดเบี้ยวสืบเท้าช้าๆมาที่ก้าจูขุมหน้าสภาพอย่างนี้คู่ขวัญก้าจูขุมหน้าจนต้องถอยไปก้าวใหญ่ แล้วหันถามแต่ใส่ปากกระเบานางเป็นใครบุตรีหวยตีจิ้วหินก้าจูขุมง่างุนงงวูบตอนนั้นลุยเง็กขวงได้มาถึงระยะ5 เชียหยุดเท้าแล้วแค่นเสียงเย็นชา แต่ใส่ปักท่านหาข้าพเจ้าด้วยเรื่องอันใดแต่ใส่ปักต้องรับสยิวกายด้วยความหนาวเหน็บเนื่องเพราะแม้น้ำเสียงฝ่ายตรงข้ามจะราบเรียบแต่สีหน้าอำมหิต บ่งบอกความเครียดแค้นถึงขีดสุด จึงรีบข่มกั้นจิตใจให้เยือกเย็นแล้วกล่าว ข้าพเจ้าถูกคนใช้ฝีมือจี้จุดเฉพาะตัวทำอันตรายอาจบางทีท่านสามารถช่วยข้าพเจ้ารอดตายก็ได้ ดังนั้นท่านจึงมาหาข้าพเจ้า ใช่แล้ว เฮ้อเฮ้อเฮ้อแต่ใส่ปากท่านเข้าใจข้าพเจ้าเป็นโพธิสัตว์ช่วยชีวิตยามท่านต้องการก็มาหาให้ข้าพเจ้าช่วยบอกกับท่านข้าพเจ้าก็มาเพื่อต้องการหาท่าน ให้หาข้าพเจ้าเรื่องอันใด ฆ่าท่านเป็นวาจาที่ขู่ขวัญแต้ใส่ปักกองเง็กเพียและก้าจูขุมหน้าจนสะดุ้งเฮือกใหญ่เนื่องเพราะนางไม่ใช่กล่าวรอเล่นเด็ดขาดแต่ใส่ปักร้องโพ่งขึ้น ท่านจะฆ่าข้าพเจ้าใช่ เพราะเหตุใด ท่านเข้าใจกระจ่างเสียงตวาดไม่ทันขาดคำร่างอ่อนแอนพันพุ่งวาบมาเป็นประกายสีแดงโถมใส่แต้ใส่ปักแล้วฟาดฝ่ามือหนึ่งมาก่อนแต่ใส่ปักนึกไม่ออกว่าเป็นเรื่องราวใดแน่ตนกับนางมีความรักในกันและกันลึกซึ้งตึงใจเช่นไหนจึงได้แปรเปลี่ยนเป็นเช่นนี้ เป็นเรื่องราวใดกันแน่พริบตาให้แต้ใส่ปักคุ้นคิดพลังฝ่ามืออันหนักหน่วงของลุยเง็กขวงก็ได้คุกคามใกล้จะสัมผัสกายเห็นชัดว่าแต้เซปักต้องเสียชีวิตกับฝีมือแน่แล้วก้าจูคุมหน้าพันตวาดสุดเสียงหยุดมือเสียงดังร่างพุ่งปาดเข้าไปขวางแต้เซปักไว้กระแทกฝ่ามือออกต้านรับพลังฝ่ามือลุยขวงตรงๆฝ่ามือนี้ของก้าจูคุมหน้าสามารถต้านทานพลังฝ่ามือลุยขวงที่จู่โจมใส่แต้เซปักเบนออกไปได้ แต่ก้าจูขุมหน้าก็มิอาจยืนหยัดทรงกายต้องเซถอยถึง 3-4 ก้าวใหญ่ก้าจูขุมหน้าต้องตระหนกเป็นอย่างยิ่ง ขณะเวลานั้นลุยเงขวงตวาดเสียงก้อง ท่านหาที่ตายหรือใดพร้อมกับเสียงตวาดที่น่าสะพรึงกลัวนางย่างสามขุมเข้าหาก้าจูขุมหน้าช้าๆแต่เสปากรีบปาดขึ้นไปขวางหน้าก้าจูขุมหน้าไว้ตวาดเสียงเย็นชาว่าลุยโกเนีย ท่านต้องการฆ่าข้าพเจ้า ถูกแล้วขอถามท่านแต่เสปักมีที่ใดก้าวร้าวล่วงเกินท่านลุยเง็กขวงเบิงตาตวาดเสียงเกรี้ยวกราดก่อกิ้งเจ้าเล่ห์นักเราจะฆ่าท่านเสียงตวาดดังร่างโถมก็ใส่แต้เสปักอีกครั้งฟาดฝ่ามือจู่โจมอย่างดุดันก้าจูขุมหน้าตวาดเสียงก้องโกเนียท่านออกจะไม่ถือเหตุผลเกินไปแล้วก้าจูขุมหน้าผลักพลังฝ่ามือออกต่อต้านอีกครา